ฝนตกบ่จ้างไปไหนเจ้า ขอฮ้องเพลงเก่าๆแล้วฝนก็ตกขนาดเดี๋ยวนี้นะ เสียงครวญปวดร้าวเมื่อยามลมหนาวพัดลง ฟังเสียงร่ำร้องว่ารักลาไป กับฝน ก็สาวอยู่ใกล้เรือนเคียง ไม่เห็นสำเลืองมองดูสักหน หลงไป รักคนที่เขาชัง คิดดูบ้างไหม ว่าเคยมีใคร หนอที่คอยเฝ้า อยู่ทุกค่ำเช้าไม่ยอมสนใจ ลับหลัง ส่วนเธอนั้นมองไม่เห็นเอง แล้วมาร้องเพลงให้ฟัง ว่าเจ็บปวดจังหัวใจ ระบม คิดคิดก็ยิ่งสะสม สมในความซื่อ ซื่อจึงช้ำระบม สมแล้วที่โง่งม ยิ่งคิดยิ่งให้สงสาร ไม่อยากช้ำเติมให้ตรม คืนคมก็ยังเมตตา ถ้อยคำกล่าวมา ว่ารักคนเขารักเราดีแน่ ไม่คิดเปลี่ยนแปลไม่แพ้อย่าเศร้า อุรา ส่วนเธอนั้นมองไม่เห็นเอง แล้วมาร้องเพลงให้ฟัง ว่าเจ็บปวดจังหัวใจ ระบม